ก่อนที่จะเข้าไปถึงการเปรียบเทียบกองอินเดียทั้ง 3 กองนะคะ อยากให้พี่ลีช่วยฉายภาพใหญ่ของอินเดียค่ะ ว่าปัจจุบันเนี่ยมีปัจจัยสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจของอินเดียเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ทุกวันนี้นะคะเราจะกังวลกับในภาพรวมของอินเดียกันนะคะว่ามีการติดเชื้อโควิดค่อนข้างมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นประเทศที่ดูเหมือนจะไม่น่าจะฟื้นจากเศรษฐกิจได้อย่างรวดเร็วนะคะ แต่อันนี้การลงทุนของเราเป็นการมองในระยะกลางระยะยาวนะคะ เราเชื่อมั่นในศักยภาพของการเติบโตของอินเดียนะคะ ที่จะก้าวไปสู่ระดับต้นๆของโลกได้นะคะทีนี้ปัจจัยสนับสนุนที่มองว่าอินเดียเนี่ยมีการเติบโตในทางไหนบ้างเนี่ยก็จะมี 3 เรื่องหลักนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของโครงสร้างประชากรของเขานะคะ
อืม
ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจของเขาได้เติบโตนะคะ
อืมค่ะพี่ลี
อันที่ 2ก็คือเป็นเรื่องของรายได้ของประชากรนะคะ ที่มีศักยภาพที่จะมีการยกระดับขึ้นมาเป็นระดับชนชั้นกลาง
อืม
มากขึ้นนะคะก็จะทำให้มีการใช้จ่ายที่มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ปัจจัยที่3เป็นเรื่องของนโยบายของรัฐบาลที่ มีความเข้มแข็งมากๆในเรื่องของการจะปฏิรูปประเทศในหลายๆด้านนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในแต่ละด้านกันนะคะว่าทำไมเราถึงมองว่าศักยภาพในระยะกลางระยะยาวของอินเดียเป็นประเทศที่น่าลงทุนอย่างมากค่ะ
ค่ะค่ะพี่ลีแล้วความได้เปรียบทางด้านโครงสร้างประชากรของอินเดียเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตัวอินเดียนะคะ ประชากรถ้าเรานึกภาพจีนนะคะ อินเดียก็จะตามจีนมาเลยนะคะ
อืม
จีนตอนนี้มี 1,400 ล้านคนนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาบอกอินเดียมีมากกว่าจีนอีก แต่เนื่องจากว่าประชากรของอินเดียอยู่ในชนบทเยอะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยก็อาจจะไม่ทั่วถึงนะคะ
ค่ะ
ในตอนนี้เนี่ยอินเดียมีอยู่ 1,200 ล้านคนนะคะน้องมุก
ไล่ๆมาเลยนะคะ
ใช่ ก็ไล่ๆจีนมาติดๆเลยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในปี 2024 เนี่ย มีการคาดการณ์ว่าทางอินเดียเนี่ยประชากรก็จะสูงสุดในโลกแล้วค่ะเพราะฉะนั้นในแง่โครงสร้างประชากรของเขาเนี่ยเขาก็จะเป็นประเทศที่มีประชากร
อืม
มากที่สุดในโลกเลยนะคะ แถมประชากรของเขาอันดับที่2นะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นวัยทำงาน
ทำงานอ๋อ
จะไม่เหมือนจีนนะคะ จีนเนี่ยจะเป็นสังคมสูงวัยละ
ค่ะ อา
แต่ถ้าอินเดียเนี่ยอายุเฉลี่ยเขาจะประมาณ แค่ 29 ปีเองค่ะ
อืม
ก็คือเป็นวัยที่ยังสดใสยังเป็นแรงงานที่จะทำหน้าที่การผลิตให้กับประเทศได้อย่างดีนะคะเป็นกำลังการผลิตที่ดีของประเทศเขานะคะ
<chuckles> ค่ะ
ช่วยผลักดันให้ GDP เขาเติบโตนะคะแล้วก็
อืม
63% ของประชากรเนี่ยเป็นวัยแรงงานด้วยค่ะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากอายุน้อยแล้วเนี่ยก็ยังมีสัดส่วนที่สูงด้วยนะคะถึง 63% ที่อยู่ในวัยแรงงาน แล้วก็ตัวทักษะการทำงานของคนอินเดียอย่างที่เราทราบ เขาจะมีความเก่งกว่าชาติอื่นนะคะ
ค่ะมีศักยภาพดีด้วยนะคะ
มีศักยภาพ เพราะฉะนั้นแรงงานที่มีทักษะของเขาก็จะเยอะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมหลาย
อืม
ๆ อย่างในเรื่องอุตสาหกรรมไอทีหรือว่าอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ย เขามีการ จัดจ้างย้ายเคลื่อนย้ายไปที่ทางอินเดีย เหตุผลหนึ่งก็คือในเรื่องศักยภาพของ
ประชา
แรงงานนี่แหละค่ะที่เป็นตัวขับเคลื่อนให้ตัวเศรษฐกิจของเขาได้เติบโตนะคะ
สำหรับความเก่งของคนอินเดียนะคะก็ได้ยินว่ามีหลายคนเลยค่ะที่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของบริษัทชั้นนำระดับโลกเช่นใครบ้างคะพี่ลี
ค่ะ ถ้าเราดูองค์กรระดับโลกหรือว่า global firm นะคะ เราจะเห็นว่าผู้นำตอนนี้เป็นคนอินเดียมากมายเลยนะคะ ขอยกตัวอย่างเช่นซันดาพิชัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นCEO ของทาง Google นะคะ
อืม
ก็คงไม่มีใครไม่รู้จัก Google เลยนะคะ แล้วก็อันดับที่2นะคะ ก็เป็นทาง Microsoft นะคะ เป็นสัตยานาเดล่านะคะ ก็เป็น CEO ของ Microsoft นอกจากนั้นยังมีบริษัทยักษ์ใหญ่อีกมากมายนะคะ ที่มีคนอินเดียก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งขององค์กร ก็แสดงถึงศักยภาพทางด้านทรัพยากรมนุษย์ได้เป็นอย่างดีนะคะว่า
ค่ะ
คนอินเดียมีศักยภาพมากมายนะคะ แล้วก็ในส่วนของ การที่โครงสร้างประชากรของเขาเป็นแบบนี้เนี่ยทำให้กำลังการบริโภคของชนชั้นกลางเนี่ย เมื่อเขายกระดับขึ้นมาเนี่ยการใช้จ่ายเขาจะเติบโตแล้วก็สูงมากค่ะ ฉะนั้น
ค่ะ
การเติบโตของเขาจากการบริโภคในประเทศเนี่ยจะถูกขับเคลื่อนตัวเศรษฐกิจให้อินเดียก้าวไปข้างหน้าได้จากพลังการบริโภคของชนชั้นกลางนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างประชากรที่เป็นลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นปัจจัยสนับสนุนที่ดีมากสำหรับการเติบโตที่แข็งแกร่งของอินเดียค่ะ
แล้วทางรัฐบาลอินเดียค่ะยังได้มีการส่งเสริมแล้วก็ออกนโยบายเพื่อสนับสนุนมาตรการทางเศรษฐกิจอันนี้มีอะไรบ้างคะพี่หลี
ค่ะ ถ้าเราไปอินเดียเมื่อ2ปีที่แล้วพี่ลีมีโอกาสได้ไปเที่ยวอินเดียนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นก็คือความไม่เท่าเทียมกัน ในประเทศเขานะคะ คนจนคนรวย
อืม อืม
แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานคุณภาพชีวิตของเขาหลายๆอย่างเนี่ยยังต้องได้รับการพัฒนาปรับปรุงเยอะมากค่ะ คือเมืองใหญ่ที่เจริญก็เจริญอย่างมากมายนะคะ
ค่ะ
ในชนบทก็ต้องเรียกว่ายากจนข้นแค้นเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย
ต่างกันมากเลยค่ะ
สิ่งที่รัฐบาลเข้าไปดูแลก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชากรของเขานะคะ ในเรื่องน้ำเรื่องไฟเรื่องอินเทอร์เน็ตเขา มีโอกาสที่จะต้องทำอีกหลายอย่างเลยค่ะ เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันขึ้นมาในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชากรเขานะคะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ของรัฐบาลเลยนะคะ
ค่ะพี่หลี
ที่จะทำตรงนี้นะคะ ตอนที่ไปเที่ยวเนี่ย รถติดมากเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าการเดินทางเขากำลังทำถนนกัน
ไม่สะดวกเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ค่ะ เดินทางบางทีเป็นวันเลย
อืม
เพราะว่าทำถนนกันตลอดเส้นทางเลย แล้วก็มีการปิดถนนนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเชิงโครงสร้างพื้นฐานถนน
ค่ะ
รถไฟน้ำประปา ทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องได้รับการพัฒนาจากรัฐบาล แล้วก็ ในส่วนของการส่งเสริมการทำธุรกิจในประเทศ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งที่รัฐบาลเขาให้ความสำคัญนะคะ เรียกว่า FDI ก็คือ Foreign Direct Investment
อืม
เราจะเห็นว่า ทางเวียดนามก็จะเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
ของการผลิตของโลก ทีนี้ทางอินเดียก็ไม่น้อยหน้ากว่ากันนะคะ
อืม
ในอุตสาหกรรมต่างๆที่เป็นระดับสูงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมยา อุตสาหกรรมรถ ในส่วนที่เป็น IT นะคะ ทางอินเดียก็เป็นผู้นำทางด้านนี้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้น
อืม
ในส่วนของรัฐบาลก็มีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนให้คนที่จะเข้ามาทำธุรกิจในอินเดียเนี่ยได้รับความสะดวกมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของรัฐบาลการอนุญาตการเข้ามาทำตรงนี้ ก็จะมีการผ่อนปรนหลาย ๆ อย่าง
ค่ะ
ที่ทำให้การเข้ามา ง่ายขึ้นนะคะสำหรับบริษัทต่างชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นตัวเลขการลงทุนของต่างประเทศเนี่ยเป็นตัวเลขที่สูงเพิ่มขึ้นตามลำดับเลยนะคะ ซึ่งเป็นผลจากนโยบายของรัฐบาลที่ สนับสนุนใน เรื่องนี้ค่ะ
เรามาเข้าสู่การเปรียบเทียบกองอินเดียทั้ง 3 กองจาก 3 บลจดังกันเลยค่ะ กับกองแรกนะคะ KT India ค่ะ ที่ลงทุนใน Master Fund ชื่อดังอย่าง Invesco India Equity Fund ค่ะ แล้วก็กองที่ 2 TMB India ค่ะ ลงทุนใน Goldman Sachs India Equity Portfolio ค่ะ แล้วก็กองสุดท้าย Asset Plus India ค่ะ ซึ่งลงทุนใน Master Fund UT India Dynamic Equity Fund ค่ะ ทั้ง 3 กองนี้นะคะ มีนโยบายจุดเด่นข้อเหมือนและต่างกันยังไงบ้างคะพี่หลี เริ่มที่กองแรกค่ะกับกอง KT India ค่ะ มีนโยบายยังไงบ้างคะพี่ลี
ค่ะ กองนี้นะคะไปลงในกองต่างประเทศนะคะ กองทุนหลักชื่อว่า Invesco India Equity Fund นะคะ บริหารจัดการโดย Invesco ค่ะ ในแง่ของปรัชญาการลงทุนนะคะ ก็คือเป็น bottom up นะคะ เป็นกอง Active Fund แล้วก็นโยบายของเขาก็คือจะเน้นคุณภาพของบริษัทที่โมเดลธุรกิจเหนือกว่าคู่แข่งค่ะ ทีนี้คำว่าเหนือกว่าคู่แข่งเนี่ยก็คือก็จะมีเรื่องของการบริหารจัดการที่แข็งแกร่ง มีมาตรฐานการกำกับดูแลที่สมเหตุสมผล แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของบริการของบริษัทเนี่ยมีชื่อเสียงที่แข็งแกร่งนะคะ แล้วก็ถือครองมีส่วนแบ่งการตลาดสูงนะคะ มีการพัฒนาการจัดการต้นทุนที่ดี มีการส่งมอบผลิตภัณฑ์และบริการ แล้วก็มีการเข้าใจถึงเรื่องสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่เปลี่ยนแปลง มีงบดุลที่แข็งแกร่ง มีกำไรการเติบโตที่ดีต่อเนื่อง มีการใช้ เงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพด้วย Margin และ ROE ที่ดีกว่าอุตสาหกรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็น สิ่งที่บริษัทเลือกเข้ามาว่าบริษัทที่มีคุณภาพเป็นการบริหารในเชิงคุณภาพในหลายๆด้านนะคะ
ค่ะกองที่ 2 ค่ะพี่ลี TMB India ที่ลงทุนใน Master Fund อย่าง Goldman Sachs อันนี้มีนโยบายการลงทุนยังไงบ้างคะ
ก็นโยบายการลงทุนของ Goldman Sachs เนี่ยก็คือเขาจะใช้ประสบการณ์ของทีมงานที่เป็น ท้องถิ่นนะคะ ก็คือ Experience Local Based Team เพราะว่าตัวอินเดียอย่างที่เราทราบเนี่ยบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในอินเดียเนี่ยมี 3-4 พันบริษัท
อืมเยอะมากค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าถึงข้อมูลในเชิงลึกได้เนี่ยเขาต้องการใช้ Fund Manager ที่เป็นคนอินเดีย
อืม
อย่างแท้จริงเข้าไปให้หาข้อมูลในการลงทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องประสบการณ์ของทีมงานที่เป็นคนอินเดียนะคะเข้าไปทำงาน
ค่ะ
แล้วก็มองในเรื่องของการลงทุนระยะยาว
อืม
ซึ่งก็สอดคล้องกับแผนพัฒนาของอินเดียนะคะที่มุ่งการเติบโตระยะยาว เพราะฉะนั้นปรัชญาการลงทุนของกองทุน เน้นการลงทุนระยะยาวแล้วเป็น bottom up นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มองในเรื่องของ ESG factor ก็คือดูในเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคม แล้วก็ความโปร่งใส นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากในเรื่องของการทำธุรกิจในประเทศที่ใน บางครั้งบางคราเนี่ยความโปร่งใสในเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยจะเป็นประเด็นที่สำคัญสำหรับ Fund Manager ที่ จะเข้าไปตรวจสอบดูแลในตรงนี้ให้นะคะ
ค่ะ
ในส่วนสุดท้ายก็คือ มีการบริหารพอร์ตการลงทุนที่มีความแตกต่าง แล้วก็หาจุดเข้าไปทำกำไรในส่วนที่ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ แสวงหาโอกาสของการสร้างผลตอบแทนจากผลตอบแทนตลาดที่อาจจะไม่มีประสิทธิภาพในบางช่วงบางตอนค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นปรัชญาที่เขา เข้าไปลงทุนนะคะ ในส่วนที่ภาพใหญ่ที่เขาไปลงทุนเขาก็มองเป็น2ส่วน ส่วนที่เป็นธุรกิจนะคะ กับส่วนที่เป็นเรื่องของราคานะคะ ในส่วนของธุรกิจเนี่ยเขาก็จะดูในเรื่องการแข่งขันสิ่งแวดล้อมทางอุตสาหกรรม แล้วก็ดูคุณภาพของธุรกิจนะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักในการที่เข้าไปดูว่าแต่บริษัทที่เข้าไปเนี่ยมีการแข่งขันอยู่ในระดับไหน ความสามารถในเชิงแข่งขันของบริษัทเป็นยังไง แล้วก็คุณภาพของบริษัทก็คือในเรื่องของตัวแบรนด์ ตัวคุณภาพตัว Product ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในระดับที่ แข่งกับคู่แข่งขันได้หรือไม่นะคะ อันนี้เป็น เรื่องที่เขาเข้าไปดูใน เชิงลึกของแต่ละบริษัทนะคะ รวมถึงดูในส่วนที่เป็น ESG ของแต่ละบริษัทด้วยนะคะ
ค่ะ
ในส่วนที่เป็นราคาก็คือก็จะดู วัดในเชิงของความถูกแพงของราคาของหุ้นที่เข้าไปลงทุนนะคะว่ามีความน่าสนใจมากน้อยเพียงไรนะคะ
อืม ค่ะแล้วก็กองสุดท้ายนะคะดังไม่แพ้กันค่ะกับ Asset Plus India ค่ะซึ่งลงทุนใน Master Fund UT India Dynamic Equity Fund ค่ะมีนโยบายการลงทุนแล้วก็จุดเด่นยังไงบ้างคะพี่หลี
ค่ะ กองนี้จะแตกต่างจาก2กองแรกมากเลยนะคะ เพราะว่าการบริหารเนี่ยเป็นบริหารจัดการโดยบลจ.ที่เป็นสัญชาติอินเดียเลยค่ะ
อืม
ก็คือ UT International นะคะ
ค่ะ
ถ้า UT International ถ้าเปรียบเทียบกับบลจ.บ้านเราก็จะเป็นบลจ.ที่ถือโดยรัฐบาลส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ถือโดย T. Rowe Price ส่วนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นบลจ.ที่
อืมค่ะ
มีความมั่นคงและมีขนาดใหญ่อยู่ในประเทศของเขานะคะ ทีนี้ตัวทีมงานทีมผู้บริหารเขาก็จะเป็นคนอินเดียเป็นหลัก ซึ่งจะต่างจาก2กองแรกที่เป็นบริษัทต่างชาตินะคะ แต่ใช้ผู้จัดการกองทุนอินเดีย
อินเดียค่ะ
ค่ะ แต่บริษัทนี้เป็นบริษัทอินเดียโดยตรง
อินเดียเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะค่อนข้างมีความแตกต่างตรงในเรื่องของความรู้และประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญ ความเข้าใจ ลักษณะของการดำเนินธุรกิจของ บริษัทต่างๆที่เข้าไปทำธุรกิจในอินเดียได้เป็นอย่างดีแล้วก็บริษัทนี้ก็คือตั้งมาในปี
อืมค่ะ
1964 ก็มีอายุค่อนข้าง
นาน
ยาวนานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประสบการณ์ที่ มีอยู่ในอุตสาหกรรมนานผนวกกับการที่มีผู้ถือหุ้นอย่าง T. Rowe Price ซึ่งเป็นบริษัทจัดการระดับโลกเข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทนี้ด้วยเนี่ยทำให้บริษัทเนี่ย
อืม
สามารถผสมผสานระหว่าง ความเป็นบริษัท ที่เป็นอินเดียกับความเป็น บริษัทที่เป็น global เข้ามาทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะแล้วแนวทางการลงทุนเนี่ยต่างจากสองกองแรกยังไงบ้างคะพี่หลี
ก็ถ้าเป็นของบลจ.นี้นะคะ เขาจะแยกกลุ่มอุตสาหกรรมไว้ชัดเจนนะคะ ซึ่งแต่ละกลุ่มก็ได้ประโยชน์จากการปฏิรูปเศรษฐกิจของอินเดียนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มการเงินและธนาคารนะคะกลุ่มที่2คือกลุ่มอุปโภคบริโภคค่ะ
ค่ะ
กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ กลุ่มที่4ก็คือกลุ่มการแพทย์ กลุ่มที่5ก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมรถยนต์นะคะ
อืม
เขาจะมีการจัดกลุ่ม5กลุ่มหลักที่ Fund Manager เข้าไปลงทุนค่ะ แล้วก็ในเรื่องของปรัชญาการลงทุนก็จะมองอยู่3ส่วนนะคะ ก็คือดูในเรื่องของคุณภาพนะคะ ดูในเรื่องการเติบโต แล้วก็ดูในเรื่องของราคา ก็จะใช้เกณฑ์ทั้ง3ส่วนในการคัดเลือกหลักทรัพย์เข้ามาลงทุนค่ะ
แบ่งสัดส่วนการลงทุนเป็นยังไงบ้างคะพี่หลี
ค่ะ กองนี้นะคะก็จะให้ความสำคัญกับกลุ่ม Financial นะคะ สูงถึง 37.3% ในขณะที่ Benchmark มีแค่ 26% นะคะ อย่างที่เราทราบว่า อินเดียเนี่ยการเข้าถึงในเรื่องของ การเงินสินค้าทางการเงินนี่ยังน้อยอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตของภาคส่วนในส่วนที่เป็น ธนาคารสถาบันการเงินเนี่ยจะเติบโตค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนของกองทุนก็จะให้ความสำคัญกับสัดส่วนของกลุ่ม
ค่ะ
Financial สูงถึง 37.3% นะคะ อันดับที่ 2 ก็คือกลุ่ม IT นะคะ สูงถึง 20.2% ในขณะที่ Benchmark อยู่แค่ 16.5% อันดับที่ 3 ก็คือเป็นกลุ่มการแพทย์นะคะ อยู่ที่ 10.1% ในขณะที่ Benchmark อยู่ที่ 5.7% นะคะ
ค่ะ
อันดับที่ 4 นะคะ เป็น เกี่ยวกับเรื่องการบริโภคนะคะ ก็อยู่ที่ 9.4% ในขณะที่ Benchmark อยู่ 8.3% นะคะ ทีนี้ถ้าเราดูในส่วนของ Top 10 ส่วนหุ้น 10 ตัวเนี่ย เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับสถาบันการเงินเป็นหลักนะคะ เพราะว่ากองทุนนี้เน้นการลงทุนในหุ้นกลุ่มที่เป็นสถาบันการเงินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีส่วนที่เราพอจะรู้จักก็จะเป็น ทาทานะคะ
อืม
นักลงทุนอาจจะพอรู้จักนะคะว่าทาทาก็ทำอุตสาหกรรมในหลายๆอย่างนะคะ ก็มีทาทา Consultancy Services แล้วก็ทาทา Consumer Products นะคะ ที่ทางกองทุนก็เข้าไปถือด้วยนอกเหนือจาก 10 ตัวหลักของกองทุนที่เน้นกลุ่มอุตสาหกรรมการเงินที่มีธนาคารแล้วก็ประกันเป็นหลักค่ะ
อืมค่ะค่ะกองที่2ค่ะ TMB India กับ Goldman Sachs อันนี้จัดสัดส่วนการลงทุนยังไงบ้างคะพี่หลี
ค่ะ กองนี้นะคะก็ถือ Financial อยู่ที่ 23.3% นะคะ กลุ่ม IT อยู่ที่ 17% นะคะ กลุ่ม Material 11.9% แล้วก็ Industrial 8.8% นะคะ
ค่ะ
ก็คล้ายๆกองแรกตรงที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ การจัดสัดส่วนในกลุ่มที่เป็น Financial แต่ถ้าเราดูสัดส่วนแล้วเนี่ยกองแรกเนี่ยจะถือกลุ่ม Financial ค่อนข้างเยอะนะคะ
เยอะทีเดียวค่ะ
37.3% เทียบกับกองนี้ซึ่งถืออยู่เพียง
ค่ะ
23.3% นะคะ ก็ถือว่าสัดส่วนของ Financial ค่อนข้างแตกต่างกันเยอะพอสมควรเลยค่ะ
ที่3ค่ะ Asset Plus India ที่ลงทุนใน Master Fund อย่าง UT India Dynamic Equity Fund อันนี้เขาจัดสัดส่วนการลงทุนยังไงบ้างคะพี่หลี
ค่ะ กองที่ 3 นะคะ ถ้าเราดู สัดส่วนของกลุ่ม Financial เนี่ย กองที่ 3 เนี่ยกลุ่ม Financial จะใกล้เคียงกับกลุ่มที่ 2 นะคะ คืออยู่ที่ประมาณ 26.27% นะคะ เทียบกับ Benchmark 24.78 นะคะ กลุ่ม IT จะถือต่ำกว่า Benchmark นะคะ ถืออยู่ที่ 14.50% เทียบกับ benchmark ที่ 18.1% นะคะ แล้วมีกลุ่มที่แตกต่างจาก 2 กองแรกก็คือมีกลุ่มพลังงานแทรกขึ้นมาอยู่ที่
อืม
12.28% นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่ม Material อยู่ที่ 10% นะคะ แล้วก็มีกลุ่ม Consumer อยู่ที่ 9.15% ถ้าเราดูการจัดสัดส่วนจะเห็นได้ชัดเจนว่า กองแรกเนี่ย จะมีสัดส่วนในส่วนที่ เป็นหุ้นที่เกี่ยวกับทางการเงินสูงนะคะ
ค่ะพี่ลี
แล้วก็ ในกองที่ 2 กองที่ 3 เนี่ยจะเป็นสัดส่วนการเงินที่ไม่สูงมากเท่ากองแรก แล้วก็ในส่วนกองที่ 3 เนี่ยมีสัดส่วนของกลุ่มพลังงานเพิ่มขึ้นมาจาก 2 กองแรกค่ะ
ค่ะในส่วนของผลการดำเนินงานนะคะ อันนี้มุกจะขอแบ่งออกเป็น2แบบนะคะพี่ลีก็คือแบบแรกจะขอเป็น1ปี3ปี5ปีก่อนค่ะกองไหนทำผลการดำเนินงานได้ดีที่สุดคะ
ค่ะ ถ้ามองในแง่เป็นช่วงๆนะคะ 1 ปี 3 ปี 5 ปีเนี่ยแชมป์เนี่ยตกกับยูทิหมดเลยค่ะ
อืม
ก็แสดงถึงความแข็งแกร่งในเรื่องของการบริหารจัดการของกองนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็กองทุนนี่เรียกว่าอยู่ใน first quartile ทุกช่วงเวลาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชอบกองทุนที่มีผลงานสม่ำเสมอเนี่ยก็เราจะแนะนำให้ลงทุนกองนี้นะคะ เพราะว่าผลตอบแทนของเขาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะ 1 ปี 3 ปี 5 ปีนะคะ ถ้าเป็น 1 ปีย้อนหลังเนี่ยได้ที่ 53.61% นะคะ
เยอะมากทีเดียวค่ะ
เยอะเลยนะคะ น้องมุกอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงโควิด
ค่ะ อ่า
แล้วก็พอมีวิกฤตขึ้นมาก็หุ้นก็เลยขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควร สวนกระแสกับตัวเลขติดโควิดเลยนะคะ
ค่ะสวนกระแสมากเลยค่ะ
ค่ะ อันที่2นะคะ ช่วง 3 ปีนะคะของเขาได้ 13.29% นะคะ ก็อยู่ในอันดับ 1 นะคะ ถ้ามอง 5 ปีก็ได้ที่ 15.38% นะคะ อยู่อันดับ 1 เหมือนกันนะคะ ถ้าดูคู่แข่งเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเราจะมองว่า Goldman Sachs เก่ง ก็จะมองว่าเก่งได้เหมือนกัน เพราะว่าผลตอบแทนไม่ได้สูงกว่ากันมากนะคะ อย่างยกตัวอย่างว่า 1 ปีเนี่ยทาง UT ได้ 53 Goldman Sachs ก็ได้ 52.5ก็ถือว่าห่างกัน
ไล่ๆกันมาเลยนะคะ
1% แค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ
ในส่วน 3 ปี ทาง UT ได้ 13.29 Goldman Sachs ได้ 11.54 ก็เรียกว่าไม่ห่างกันมากนะคะเพราะว่า
ค่ะพี่ลี
ในแง่ของ 5 ปี ทาง UT ได้ 15.38 นะคะ ทาง Goldman Sachs ได้ 2.33 ก็เฉือนกันเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ต้องเรียกว่าถ้านักลงทุนที่ลงทุนในกองทุนไม่ว่าจะลงผ่าน Asset Plus ซึ่งลงใน UTI หรือว่าลงผ่านทหารไทย บลจ.ทหารไทย ซึ่งลงทุนใน Goldman Sachs ก็ไม่ได้ผิดหวังนะคะ ถือว่า ทั้งสองกองทุนสร้างผลงานที่เรียกว่าอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็อยู่ใน First Quartile ทั้ง 3 ช่วงระยะเวลาเลยค่ะ แต่ถ้าเรามาลองดู ผลงานใกล้ๆนิดนึงที่เป็น 1 ปี 1 เดือน 3 เดือน หรือว่า 6 เดือนเนี่ย เราจะเห็นว่าทาง Goldman Sachs เนี่ยชนะนะคะ Goldman Sachs ถ้า 1 เดือนได้ 4.08 นะคะ 3 เดือนได้ 15.54 นะคะ 6 เดือนได้ 14.42 อันนี้เป็นข้อมูลในวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองสดๆร้อนๆเลยค่ะ
ค่ะชนะทั้ง3ช่วงเวลาเลยนะคะ1เดือน3เดือนแล้วก็6เดือนค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่ลีแล้วถ้าดูผลการดำเนินงานอีกแบบหนึ่งค่ะเป็นปีต่อปีแล้วก็จากต้นปีจนถึงปลายปีเนี่ยกองทุนไหนทำผลการดำเนินงานได้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ เราดูของเก่าๆก่อนนะคะ น้องมุก เอาดูตั้งแต่ปี
ค่ะ
16 นะคะ
ค่ะ
ก็ยูทิก็เป็นแชมป์นะคะ ได้ 19.67% นะคะ ก็เฉือนชนะทุกคนไปได้นะคะ ก็อันดับ 2 ก็จะเป็นทาง Invesco ได้ 18.41 นะคะ
อาค่ะ
Invesco เขาก็เก่งเหมือนกันนะคะ ในปี 16 นะคะ แล้วก็ในปี 17 แชมป์ก็มาตกอยู่ที่ทาง Goldman Sachs ค่ะ ได้ 37.87 นะคะ
อืม
ก็ทาง ยูทิเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะคะ ต่ำกว่านิดเดียวเองค่ะ ได้ 37% นะคะ ก็ห่างกันแค่ประมาณแค่ 2% กว่าแค่นั้นเองนะคะ ก็พอมาดูปี 18 เนี่ย เป็นปีที่ตลาดอินเดียไม่ค่อยดีนะคะ ทางของยูทิก็ทำผลงานเป็นบวกได้อยู่นะคะ ก็บวกที่ 0.85 ในขณะที่ คนอื่นติดลบกัน 10 กว่าเปอร์เซ็นต์หมดเลยค่ะ
ลบเยอะเลยนะคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้ามองในช่วงที่ตลาดขาลงนะคะ ก็ดูเหมือนว่าทางยูทิจะบริหารจัดการผลตอบแทนได้ดีในช่วงที่ตลาดติดลบนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะคะทีนี้ขยับเข้ามาในปี
ค่ะ
19 นะคะ ทางยูทิก็เป็นแชมป์อีกแล้วค่ะ ได้ 5.78% นะคะ อยู่อันดับ 1 นะคะ ในขณะที่คู่แข่งได้แค่ 3 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ปีที่แล้วปี 20 ที่ผ่านมาเนี่ย เรียกว่ายูทิเนี่ยชนะคู่แข่งขันค่อนข้างเยอะนะคะ
อีกแล้วนะคะ
ได้อันดับ
ค่ะ
1 อีกแล้วค่ะ ได้ 23.54% นะคะ ในขณะที่ทาง Goldman Sachs ได้ 11.19 ซึ่งก็ห่างกันเรียกว่า เยอะพอสมควรนะคะ 5% กว่า
ค่ะพี่
แล้วก็ถ้าไปดูของ Invesco เนี่ยค่อนข้างหล่นไปเยอะเลย อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่ามีการ weight sector บาง sector ที่แตกต่างจาก 2 กองหลังนี้นะคะ
ค่ะ
การ ให้สัดส่วนการลงทุนที่แตกต่างกันก็จะมีผลค่อนข้างชัดเจนในปี 2020 นะคะ ส่วนตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยแชมป์ก็จะเป็นของ Goldman Sachs นะคะ ได้ 17.19 นะคะ แล้วก็ทาง UT ก็มาเป็นอันดับ 2 นะคะ ได้ 12.93 แล้วก็ Invesco มาเป็นอันดับ 3 อยู่ที่ 11.46 นะคะ ทีนี้ถ้าเราดูภาพรวมๆ ตอนนี้ก็เหมือนว่าถ้าเราจะดูระยะสั้นระยะกลางระยะยาว คนที่เป็นแชมป์ตลอดกาลก็ดูเหมือนว่าจะเป็นยูทินะคะแต่ถ้าดูแบบสั้นมากๆ
UT ค่ะ
ที่เป็นระดับไม่นานมานี้ 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือนเนี่ย ดูเหมือนว่า Goldman Sachs จะทำได้ดีนะคะ ในเรื่องการสร้างผลตอบแทนระยะสั้นในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะก็มาถึงคำถามสุดท้ายกันนะคะที่ทุกคนรอคอยกันค่ะถ้าเป็นพี่ลีพี่ลีจะเลือกลงทุนในกองทุนไหนดีคะ
ก็ต้องเรียกว่ารักพี่เสียดายน้องนะคะ น้องมุก เพราะว่าใจจริงแล้วชอบยูทินะคะ
ค่ะ
แต่เห็นผลงานของ Goldman Sachs แล้วก็มีความรู้สึกว่าก็โดดเด่นไม่น้อยหน้ากัน แล้วก็อยู่ใน first quartile นะคะทีนี้ถ้าคนที่อยากจะเลือกกองเดียวก็อาจจะเลือกยูทิเพราะว่าเรามองเรื่องประสบการณ์ของทีม แล้วก็ความที่เป็น Fund Manager ที่อยู่ที่อินเดียโดยตรง การเข้าถึงข้อมูลน่าจะเข้าถึงได้ดีกว่านั่นอาจจะเป็นข้อได้เปรียบของยูทิแล้วก็
ง่ายกว่าค่ะ
ผลงานสั้นกลางยาวเป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างดีเลยนะคะแต่อีกใจหนึ่งถ้าสำหรับคนที่คิดว่าอยากได้เป็นระดับ
ค่ะพี่ลี
global firm ที่มีมุมมองการลงทุนที่แตกต่างจาก local firm ก็อาจจะให้น้ำหนักมาที่ทาง Goldman Sachs ได้นะคะ ก็ถ้าอยากจะลง 2 กองทุน เราก็แนะนำให้ลงได้ทั้ง 2 กองทุนเลยค่ะ ถือว่าเป็นกองที่น่าสนใจทั้งคู่เลยนะคะ
ค่ะงั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆสำหรับกองอินเดียจากพี่ลีมากนะคะสำหรับพี่ๆนักลงทุนท่านใดนะคะสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ add ไลน์มาพูดคุยกันได้ที่ @wealthrepublic สำหรับวันนี้มุกกับพี่ลีลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ